เอา ออกกำลังกายสิลูก ออกกำลังกายหน่อยหรือคันพุงอ้าว คันพุงเหรอหรือคันหลังอ้วน อุ้ยโป๊นะเนี่ยมอคค่า มอคค่าโป๊ โป๊นะเนี่ยเราอะ เดี๋ยวโป๊นะจะจับอาบน้ำแล้ววันนี้อาบน้ำ วันนี้อาบน้ำนะ ทั้งคู่เลยเดี๋ยวแม่จับอาบน้ำเนี่ย ไปออกกำลังกายลูกไป เด้อ ออกกำลังกายหน่อย ออกกำลังกาย อากาศดีนะเช้าเช้ามอคค่าเนี่ย ม้วนตัวกลมเลย ไปแล้วออกกำลังกายลูกฟริ้ง ทั้งคู่เลยต้องออกอาบน้ำแล้วเนี้ย รู้ป่ะ รู้ป่ะ ต้องอาบน้ำไม่อาบไม่ได้เลยเหม็นเนาะ <laughs> อะคัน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  มอมแมม อ่ะ คันคัน ทุกคนตัวกลม อ้วนจัง7 ขวบ7 ขวบแล้ว นี่7 หรือ 6 ขวบ เดินเล่นปะ มาเดินเล่นมาลูกมาเด้อ ฟิงมา เอาอ้วนเลยอ้วน เดี๋ยวนี้แม่ต้องอาบน้ำละ ได้เวลาละ เนาะ อาบน้ำเนาะ นะอ้วน อุ้ยเกาถึงด้วยขาสั้นๆก็เกาถึง <laughs> ขาสั้นๆก็เกาถึง อุ้ยเกาถึงเกาถึงเอ้ยขาสั้นๆก็เกาถึงถึงไหมล่ะ ถึง ขาสั้นจัง อะไรอ่ะ ไปลุกมา เดินมา ออกกำลังกายเร็ว โอ้ระวังเหยียบขี้ตัวเองว่าขี้ อย่าลูกอย่าเดี๋ยวเสียงอะไร เหนื่อยละ ชมสวนสิลูกไป ไม่ชมสวนล่ะ ไม่ชมสวนเหรอ งั้นแค่นี้พอนะ แม่จะไปทำสวนละ